สวัสดีค่ะ วัวน้อยออกคอก อันนี้ตัวน้องนะคะ อันนี้ก็มักออกคือกัน ออกคอกจะออกแนวได้ ดึงหญ้าลงหล่อเบิดเลย คักหลายนะคะ อันนี้ตัวน้อยนี่เพิ่งผ่าตัดนะคะ เป็นคือขันค้นกับซีเมนใส่เลื่อน ใส่ลงสะดือนะคะผ่าตัด เกือบได้เดือนหนึ่งแล้ว แผลกำลังดีนะคะกำลังกินเก่ง นะคะ ปกติแล้ว เห็นคนมากก็เริ่มหิวแล้วค่ะ ก็ทำความสะอาดคอกนะคะ ปัดกวาดสักหน่อย เอาเศษฟางเศษหญ้าทิ้มเขาคอกนะคะ บ่ให้คอกชื้นน้ำ ก็จะเฮ็ดจั่งซี้นะคะก็บ่ได้เฮ็ดทุกมื้อดอกค่ะแล้วแต่มื้อ มื้อดูก็เฮ็ดนะคะหกหลายก็เฮ็ด
หมอคอกมาขี่ซะเอง นะเวลาเขาเขาแล้ว
นะเจ๊จับ
เดี๋ยวเขาเขามาพอเปิดให้
นะเขาคอกมา
มันจะออกหันเลย
เอาโดดออกเห็นคนมากนี่ปะ
นะมาลูกนะ
มาละเขาคอกหาเออ
เฮ้ยเฮ้ยจอยจอยบอกจอยบอกจอยบอก เดี๋ยวบอกบอกบอกมาเดี๋ยวจับเข้ามาลูก
เจ๊จับเขาหาไหม เออเบาง่ายเอาเอาอยากออกแม่เพิ่นอยากออก
เริ่มจอยบอกบอกเดี๋ยวบอกยาให้กิน ไปเข้าไปเข้าไป
เข้าไปเข้าไป
ไปละ
ก็สิมีความวุ่นวายจักหน่อยนะคะจังสิละค่ะซุมื้อ
เออเออเดี๋ยวพ่อเอายาให้กิน
ทำความสะอาดห้างเหรอ
อืมเอาเอาใส่เลย อันนี้เหยียบผมมาเห็นมามาก่อน
อืม
ขี่เพื่อนอีกอืม
อืมนี่
เองใจ
สายโหดนะคะ
มันจะถือพ่อนี่ห้วย
อืมซิดอยู่หันแหละ เห็น แม่บ่ได้ไม่แต่อยากโดดใส่ สายโหดก็พอใครแน่
อืมถือพ่อเนาะห้วย
ทำความสะอาดนะคะ ทิ่มเข้าไปให้เพิ่น จังบ่เจือนนะคะ ก็จะได้มีหม่องนอน งัวก็สิสุขภาพดีนะคะ แต่เพิ่นยืนไหลก็ บ่ ดีนะคะคันมันจืดมันก็บ่ได้พักผ่อน ก็บ่ดีก็ทิ่ม
ได้ของเราลูก
ฟางให้เพิ่น
เดี๋ยว
ทางข้างนะคะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ่งเบิ่งเห็ดให้แน่เนาะ
หอบหญ้าเพาะ ก็เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ ที่เฮ็ดทุกเช้านะคะ
เนี่ยสะใส่
งัวน้อยเฮ็ดเหีย
เนี่ย เอาไปข้าง
อันนี้เป็นหญ้านะคะ ที่ปลูกเองนะคะ เป็นหญ้าแพงโกลานะคะ
มันตูนเครียดแล้ววะ
เครียดยังอีกวะเนี่ย บ่ได้ออกคอกมา บ่เครียดดอกหิวอยู่
ที่หลายคือบอกขอบค่าหมดนี้ค่ะ
ออกคอกบ่ได้
ฮะ
<laughs>
บ่ล้มบ่ค่ะ ต้นน้ำนาคนนี้เนาะ มามา ไอ้หมูตุน อ่ะแม่ งานมันก็เจอเทียน
มีงอนนะ
มันหรอ